เงิน2 ล้านค่าทัศนศึกษาของห้องได้หายไปคนร้ายก็ต้องเป็นพวกมึงสักตัวนี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกพระเอกก็เครียดหนักมากเพราะตัวเขานั้นยากจนทำงานพิเศษแทบตายเพราะอยากไปเที่ยวกับเพื่อนจริงๆคนที่น่าสงสัยสุดมันก็ต้องเป็นคนรวมเงินใช่ไหมแต่ทั้งสองคนนั้นก็เป็นเพื่อนกลุ่มเขาเองสงสัยมันก็ไม่ดีมั้งแต่วันต่อมาพวกมันหายไปทั้งคู่เลยภาพเริ่มชัดแต่พอกลับมาบ้านก็มีจดหมายส่งมาจากเพื่อนที่ไม่มาให้มาเจอกันหน้าโรงเรียนนายนัดเองแท้ๆทำไมถึงมาช้ากันนะนั่นสินั่นสิกูเนี่ยนะนัด
คน เพราะ ทำ คน จะ แต่ ภาพ ก็
และพวกเขาทั้งหมดก็ได้ตื่นขึ้นมาในห้องสีขาวจากนั้นก็มีมาสคอตโผล่มาชื่อมานาบุในกลุ่มพวกมึงอ่ะมีคนจ่ายเงิน2
จาก
ล้านซื้อเกมนี้มาซึ่งไอคนนั้นน่ะมันเป็นหนี้20 ล้านตอนนี้มี5 คนทุกคนเลยรับหนี้กันไปคนละ4 ล้านโดยพวกมึงทุกคนจะได้เล่นเกมที่ค่อยๆช่วยลดหนี้ไปเรื่อยๆหรือบางทีก็สามารถโยนหนี้ไปให้คนเดียวก็ได้เกมที่เต็มไปด้วยจิตวิทยาที่ทำลายเพื่อนได้ตลอดเวลาคนทรยศเจ้าของหนี้ตัวจริงที่ยังแฝงตัวอยู่แต่สิ่งที่พวกมันทำพลาดคือการเอาพระเอกเข้ามาเล่นเกมนี้ต่างหากล่ะเบื้องหลังรอยยิ้มที่ดูใจดีและเป็นมิตรดันแฝงไปด้วยความฉลาดเป็นกรดและเล่ห์เหลี่ยมกับโทโมดาจิเกมเกมมิตรภาพ